สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ อยู่กับผมก๊อฟ ห้าสิบสี่นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้มาอยู่ที่งาน Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบสอง นะฮะที่ไบเทคบางนานะผมท่านใดนะครับที่ว่างๆนะฮะแวะมาดูได้เลยนะผมคือจะมีรถสวยๆเนี่ยจอดอยู่หลายคันเลยนะครับผมก็จะมีรถเบนซ์รถ บี เอ็ม รถ พี พี วี นะครับผมมีหลายคันเลยนะครับผมตอนนี้เนี่ย ห้าสิบสี่นิวัฒน์เนี่ยจะอยู่ที่ฮอลล์หนึ่งศูนย์สองนะครับผมงานเนี่ยจะมีฮอลล์หนึ่งศูนย์สองจนถึงฮอลล์หนึ่งศูนย์สี่นะครับผมซึ่งจะมีทั้ง รถใหม่นะครับผม รถใหม่อยู่ทางนู้น นู่นรถใหม่ฝั่งนู้นนะครับผมแล้วก็รถยนต์มือสองนะครับผมก็จะมีอยู่หลายค่ายเลยนะครับ ก็ถ้าท่านใดที่กำลังมองหารถนะฮะลองมางานนี้ดูเพราะว่าแคมเปญโปรโมชั่นเขาดีมากๆนะครับผมนะอย่างวันนี้เนี่ยห้าสี่นิวัฒน์เราก็มีรถมาจอดโชว์หลายคันเลยนะผมก็จะมีในส่วนของซีรีส์เจ็ดนะครับ ซีรีส์สามนะฮะเบนซ์ E-Class C-Class เยอะมากนะผมเยอะมากเลยท่านใดที่ว่างๆ จากการทำงานหรือว่าทำงานอยู่แถวนี้นะฮะย่านบางนาแล้วก็ไม่รู้จะไปไหนตอนเย็นลองแวะมาเดินชมนะผมก็มีรถให้เลือกหลากหลายเลยเยอะมากจริงนะฮะเยอะจริงๆนะผมอยากให้มาเดินชมกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวจะถ่ายให้เป็นไฮไลท์แล้วกันนะครับผมว่าปีนี้เนี่ยห้าสี่นิวัฒน์เรา มีอะไรมาโชว์บ้างนะครับผม ก็จะไล่ตั้งแต่นะครับผมซีรีส์เจ็ดนะฮะคันนี้ได้รีวิวไปแล้วนะผมสำหรับ เจ็ดสี่ศูนย์ แอล ไอ Pure Excellence Model จี สิบสอง นะครับผมคันนี้ราคาอยู่ที่ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทรถปี สองพันสิบแปด ไม่ใช่สิ รถปี สองพันสิบหก นะฮะสำหรับซีรีส์เจ็ดคันนี้นะผมเลขไมล์ หกหมื่น กิโลนะครับส่วนคันถัดมานะฮะก็จะเป็นซีรีส์สาม สามสองศูนย์ ดี จี ที Luxury นะเป็นโมเดล เอฟ สามสี่ คันนี้จองไปแล้ว นะผมถัดมาก็จะเป็น E-Class นะผม Mercedes-Benz E-Class อี สามห้าศูนย์ อี Plug-in Hybrid Avantgarde นะครับ คันนี้เป็นรุ่น Plug-in นะฮะได้ช่วงล่างถุงลมนะผมเป็นรุ่น Avantgarde ก็จะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะผมแต่การตกแต่งดีมากๆนะผม ปี สองพันสิบหก เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน กิโลราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทแต่ว่าพิเศษในงานนะผมงานนี้ เอาไปเลย หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ถึงแสนนะฮะหนึ่งล้านไม่ถึงแสนนะผมสำหรับ ซี สามห้าศูนย์ อี Plug-in คันนี้นะผมสีสวยมาก นะ นะสีสวยมากเลยสีน้ำเงินนะครับผมนะ คันถัดมานะผมก็จะเป็น E-Class นะฮะคันนี้เป็น อี สามห้าศูนย์ อี Plug-in Hybrid รุ่น Exclusive นะผมเป็นโมเดล ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม นะเป็น สองหนึ่งสาม รุ่นเสียบปลั๊กชาร์จแบตได้ นะครับตัวรถคันนี้ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแส สนหนึ่งหมื่น กิโลนะผมในส่วนของราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับอ่าแล้วก็จะมีโปรโมชั่นแคมเปญในงานด้วยก็ลองโทรมาสอบถามมันดูได้นะครับผมนี่สำหรับงานปีนี้นะกรุงศรีเป็นแม่งานนะผมก็จะได้ดอกเบี้ยเรทพิเศษแล้วก็แคมเปญการจัดไฟแนนซ์พิเศษนะผมจากธนาคารกรุงศรีนะ นี่คือ E-Class คันถัดมาก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซล อี สองสองศูนย์ ดี ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม นะครับผมเป็นรุ่น Exclusive นะคันนี้ นะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลปี สองพันสิบหก เลขไมล์อยู่ที่แสนสองนะครับตอนนี้มีลูกค้ากำลัง ดูรถอยู่นะฮะเราขอข้ามไปเลยละกันถัดมา ก็จะเป็นในส่วนของ อี สองร้อย ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง ไฟสี่ตา นะครับผมนี่ เงามาก เงามากๆนะครับผมไฟสี่ตาปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผมคันนี้ คันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผมเลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน กิโลราคา แปดแสน บาทนะผมแต่พิเศษในงานไปเลยคันนี้ เจ็ดแสนแปดหมื่น บาทนะ สำหรับ อี สองร้อย Elegant หนึ่งจุดแปด ซี จี ไอ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง คันนี้นะครับ สวยนะ สวยมากนะครับผมถึงจะเป็นโมเดลเก่าแต่ว่าความน่าใช้ยังมีอยู่นะครับผมเพราะว่า ด้านใน นี่นะฮะ คือด้านในเขายังใหม่อยู่เลยนะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้ามี ambient light นะครับนะไฟสร้างบรรยากาศภายในรถ ambient light สีเหลืองอำพันสวยงามนะครับผมมี cruise control นะครับมี multifunction นู่นนี่นั่น แล้วก็พรมรองพื้น นะเป็นแบบ หกดี เข้ารูปนะเป็นหนัง พี วี ซี ด้วย สวยมากคันนี้ ท่านใดที่หาเบนซ์นะครับผมราคาไม่ถึงล้านคันนี้เลย เจ็ดแสนแปดหมื่น บาทนะครับหรือจะเป็นรถ พี พี วี นะ นี่นะครับผมก็จะมีรถ พี พี วี นะผม Nissan Terra หนึ่ง สองจุดสาม วี แอล ขับสองคันนี้ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลราคาพิเศษกันไปเลย แปดแสน บาทคันนี้ นี่นะฮะ Nissan Terra รุ่น วี แอล นะครับผมคันนี้เป็นรุ่น วี แอล นะมีกล้องรอบคันนะครับผมคันนี้กล้องรอบคันเครื่องเสียง Kenwood Navigation ภายในก็จะเป็นเบาะหนังแบบนี้ นะครับ เป็นเบาะหนังที่สภาพสวยมากๆนะเกียร์อัตโนมัติขับเคลื่อนสองล้อ ออปชั่นถือว่าครบนะ เป็นรถที่น่าใช้นะผมสำหรับเจ้า นิสสันเทอร่า สองจุดสาม วี แอล นะครับผม อ่าหรือว่าจะดูเป็นรถสปอร์ตหน่อยไหม รถสปอร์ตนะครับผมก็จะเป็น E-Coupe ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด นะครับผมกับ อี สองห้าศูนย์ คันนี้นะครับผม อี สองห้าศูนย์ คันนี้เนี่ย จะไม่มีหลังคาแก้วนะฮะแต่ว่าออปชันเนี่ยจะเป็นออปชัน Avantgarde นะครับผมก็คือออปชันตัวท็อปแต่แค่ไม่มีหลังคาแก้วเหมือน เอ เอ็ม จี นั่นเองนะครับผมนะ ก็ยังเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ซี จี ไอ Blue เอฟ เอส เอ ซี อยู่ นะสวยงาม ตัวรถเนี่ย เป็นรถปี สองพันสิบ นะครับผม เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะฮะราคา หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท แต่ว่าจะบอกว่าจะมีพิเศษนะครับผมลดให้ สองหมื่น บาทนะภายในงานนี้เหลือ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับ อี สองห้าศูนย์ คันนี้นะผมเป็นแบบสองประตูคูเป้ นะ สองประตูนะผมสำหรับ E-Class คันนี้ถัดมานะครับผมก็จะเป็น ซี หนึ่งแปดศูนย์ ซี หนึ่งแปดศูนย์ คูเป้นะผมเป็นโมเดล ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ นะครับ คันนี้เป็นรุ่น เอ เอ็ม จี นะได้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ลิตร รหัส เอ็ม สองเจ็ดสี่ นะผมซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่ปัญหาจุกจิกน้อยมาก และใช้งานดีด้วยนะครับผมสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ขนาด หนึ่งจุดหก ลิตร ไม่ได้เล็กนะ ถือว่ากำลังดีใช้งานในเมืองนะครับผมอ่าพละกำลังบางอย่างอาจจะสู้เครื่องยนต์เก่าอย่าง หนึ่งจุดแปด ไม่ได้ที่เป็นรหัส เอ็ม สองเจ็ดหนึ่ง แต่บอกเลยว่าเรื่องของการซ่อมบำรุงรักษาการใช้งานระยะยาวเนี่ยดีกว่าแน่นอนนะครับผมสำหรับคันนี้ นะได้หลังคาแก้วนะครับผมหลังคาแก้ว panoramic glass roof ด้วย เป็นไง อ่าตัวรถเนี่ยเป็นรถปี สองพันสิบสอง นะครับผมเลขไมล์ แปดหมื่น เท่านั้นเองนะราคาอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมแต่ก็พิเศษในงานอีกแล้วนะฮะเหลือ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับ ซี หนึ่งแปดศูนย์ คูเป้ เอ เอ็ม จี Dynamic คันนี้ นี่นะครับ เอ เอ็ม จี นะ สวยมากครับผมนะแล้วเรามาดูรถ เอส ยู วี นะผมอย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วัน คันนี้เป็นโมเดล อี แปดหก นะครับผม รุ่น S-Drive หนึ่งแปด ไอ นะครับยังเป็นพวงมาลัยหนักอยู่นะครับคันนี้เพราะว่าไฟหน้ายังมีขอบขาวๆอยู่ด้านบนนะ อ่าเป็นรถสีน้ำเงินสวยงามเลย ปี สองพันสิบสอง นะครับผมคันนี้เป็นปี สองพันสิบสอง นะ ราคาเพียงแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับผมแต่หน้าป้าย ห้าแสนเก้าหมื่น นะ ราคาคันนี้ ห้าแสนเจ็ดหมื่น บาทรถปี สองพันสิบสอง เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดพัน กิโลนะครับผม สภาพสวยเลย สภาพสวยๆนะครับผมสำหรับ เอ็กซ์ วัน คันนี้นะเห็นไหม ดูมีเสน่ห์มากเลยนะ ถึงจะเป็นรุ่นที่ไม่ใช่ แอล ซี ไอ แต่ว่าความน่าใช้เขาก็มีนะเรื่องของการขับขี่สมรรถนะต่างๆนะผมก็ไม่ได้เป็นสองรองใครเลยนะนี่แล้วภายในนะผมคุณดูนะ ออปชันต่างๆก็ให้มาครบครัน นะครับ ให้มาค่อนข้างครบเลยพวงมาลัย multifunction cruise control นะครับผมมี cruise ไหมไม่มี cruise นะฮะเป็นตัวควบคุมวิทยุอย่างเดียวนะครับผมนะ ภายในสวยนะผมแล้วก็ดูเบาะนะครับสภาพเบาะนี่คือแบบสวยเลย สภาพเบาะใหม่เลยนะ สภาพเบาะใหม่มากนะครับสำหรับเจ้า เอ็กซ์ วัน คันนี้นะผมอาจจะเป็นรุ่นที่ไม่เหมาะกับคุณผู้หญิงมากแต่ว่า ถ้าคุณขับเดินทางเนี่ยความมั่นใจคุณจะมาเต็มเปี่ยมเพราะว่าการควบคุมตัวรถทำได้ดีมากแต่ถ้าขับในเมืองต้องการความคล่องตัวอาจจะไม่คล่องตัวเท่าไหร่นะครับผมสำหรับเจ้า เอ็กซ์ วัน คันนี้นะ อ่าหรือว่าจะเป็นรถแบบเล็กๆแต่ว่าแอบสปอร์ตซิ่งๆหน่อยคันนี้เลย หนึ่งหนึ่งแปด ไอ M Sport หนึ่งหนึ่งแปด ไอ M Sport คันนี้สภาพสวยได้รีวิวไปแล้วด้วยนะครับผมคันนี้ปี สองพันสิบห้า นะฮะเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งพัน กิโลราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่น บาท เก้าแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับผมสำหรับเจ้า หนึ่งหนึ่งแปด ไอ คันนี้ได้เครื่องยนต์ใหม่ด้วยเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า Twin Power Turbo สาม สูบ เป็นเครื่องยนต์เดียวที่ใช้อยู่ในซุปเปอร์คาร์ของค่าย บี เอ็ม ดับเบิลยู นะแต่ว่าการปรับเซตเรื่องของเทอร์โบเรื่องของแรงอัดอากาศเรื่องของแรงม้าแรงบิดเนี่ยอาจจะสู้ไม่ได้นะผมเพราะว่าเขาถูกออกแบบมาให้ ประหยัดน้ำมันนะฮะแล้วก็มีสมรรถนะการขับขี่ที่ดีนะผมได้ชุดแต่ง M Aero ได้ช่วงล่าง M Suspension ได้ล้อแม็ก M ได้พวงมาลัย M ได้เบาะสีแดง นะครับผมคันนี้ คุณได้เบาะแดง M Sport อย่างสวยอ่ะดูดิ นะ เบาะ M สวยๆนะครับผม นะสวยมาก ดูเบาะนะครับ น่าใช้ เป็นรถที่น่าใช้มากสำหรับเจ้าคันนี้นะครับผมอ่า ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับบูธ ห้าสิบสี่ นิวัฒน์ของเรานะผมท่านใดที่ ว่างๆหรือว่าวันนี้เนี่ยเลิกงานแล้วไม่รู้จะไปไหนนะครับแวะมาได้แวะมาได้เลยนะครับผมเพราะว่ารถสวยๆจอดรอคุณอยู่เพียบเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก๊อฟห้าสี่วัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ